สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 นะ ชาวราศีสิงห์วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าวสัญญาณออกมาบอกว่าชาวราศีสิงห์นะคะ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ โยกย้าย movement นะ อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน หรือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ ขึ้นบ้านใหม่หรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนั่นเอง จะทำให้ชีวิตเราแบบมีความสดใสไบรท์มากๆเลยนะคะนี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จนะ ทีนี้ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าชาวราศีสิงห์นะ คุณได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในชีวิตนะ อาจจะเป็นประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมาอะไรประมาณนี้ที่มัน work บ้างไม่ work บ้างนะคะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ชีวิต แล้วก็มีการตัดสินใจรอคอยอะไรที่มีพลังงานบวกมากขึ้นนะคะ แบบประมาณว่าใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะผู้อ่านเห็นปัจจัยอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ ที่อาจจะมีอิทธิพลต่อรูปแบบความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ สิ่งนี้นะคะจะมีพลังงานบวกพลังของความมุ่งมั่นนะคะ พลังของการที่เราอยากจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ พลังงานนี้แหละที่จะทำให้คุณสามารถที่จะจัดการเรื่องราวที่เข้ามาท้าทายชีวิตคุณได้นะหลายๆสิ่งเลยนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าคุณจะมีหัวใจที่ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยนะคะ บุกลุยไปข้างหน้าอย่างนั้นเลยนะ ทีนี้แอบมีสัญญาณของการรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่ารอคอยสิ่งนั้นคือเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ การแต่งงานนะคะ หรือว่าการที่คุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณนะสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องราวของความรักในเรื่องราวของครอบครัวนะคะ จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะคะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังสัญญาณของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมนะ ต้องร้องว้าวนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณ Wheel of Fortune นะคะ คือการพลิกผันของโชคชะตากรีดยาวๆเลยนะ สัญญาณดีมากนะคะ เป็นการหมุนกงล้อของโชคชะตา นั่นหมายถึงว่าขณะนี้เส้นทางที่คุณมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ มันจะพลิกเปลี่ยนโชคชะตาของคุณไปสู่ทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นมากๆเลยนะ มันเป็น Happy Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มีความสุข Happy สดใสมากๆนะ สัญญาณของชาวราศีสิงห์นะคะ มีการรอคอยจังหวะเวลา การเตรียมความพร้อมนะคะ ตัวคุณเองน่าจะมีคนมาขายขนมจีบนะ หลายๆคนนะคะ มีคนแอบมายื่นถ้วยความรักให้คุณนะคะ แต่คุณก็ไม่สนใจเนาะ เพราะว่าคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่นะ <laughs> ว้าวเลยนะ ผู้อ่านเห็นเหมือนเป็นช่วงเวลาของการเตรียมความพร้อม ช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตไปสู่ทิศทางใหม่นั่นเองนะคะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะ สัญญาณเดอะซันขึ้นสวยมากนะคะ คนคนนี้มีสัญญาณความสำเร็จขึ้นมาในชีวิตเขานะ มีสัญญาณการเริ่มต้นกิจการเจ้าของธุรกิจอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มีธุรกิจส่วนตัวขยายกิจการอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ สัญญาณของเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตหน้าที่การงานดีมากเลยนะ แล้วก็พลังของเขาเป็นพลังของ The Sun เขาจะเป็นแหล่งพลังงานให้คุณนะคะ เขาจะทำให้คุณมั่นใจในความรักครั้งนี้นะ พลังของเขาเนี่ยจะสนับสนุนให้คุณมีการพลิกเปลี่ยนเพื่อหมุนกงล้อแห่งโชคชะตานี้นะคะ ว้าวเลยนะ สัญญาณดีมาก เขาคนนี้นะคะ เมื่อเขาพบเจอคุณเนี่ยเหมือนเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เขาคิดเรื่องแผนของการแต่งงาน คิดเรื่องของอนาคตที่มีคุณอยู่ด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างนี้นะ สัญญาณออกมาสวยมากๆนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ในช่วงเดือนมีนาของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอกรีดยาวๆอีกรอบนะ <laughs> สัญญาณ10ถ้วยขึ้นกรีดมากๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ บางคู่นะ เหมือนได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วนะ สัญญาณความสมบูรณ์แบบของครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูกเต็มไปด้วยความรักที่สดใสอะไรอย่างเงี้ยนะ มีสัญญาณว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะมีการพัฒนาเรื่องของอาชีพและความมั่นคงอะไรอย่างนี้เลยนะ สัญญาณการเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าการเป็นเจ้าของกิจการนะคะ สัญญาณการที่คุณได้มีการพัฒนาเลื่อนขั้นนะคะ หรือว่ามีการทำงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดความมั่นคงในชีวิตเข้ามานะ เป็นสัญญาณของคู่ที่จะส่งเสริมเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเลยนะ แอบมีสัญญาณการรอคอยมานิดนึงนะคะนั้นเขาหรือคุณเนี่ยน่าจะมีลักษณะของคนทางไกลนะคะ หรือว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคู่ที่มีการสื่อสารทางไกล เช่นผ่านโลกโซเชียลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รอคอยจังหวะเวลาอยู่ แต่ว่าถ้าคุณได้ใช้เวลาร่วมกัน หรือถ้าคุณได้ใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย จะยิ่งเป็นพลังที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะ ว้าวมากนะคะ สัญญาณดีงามนะ ผู้อ่านขอดูพลังสัญญาณในอนาคตนะคะ หรือว่าพลังของผลลัพธ์นั่นเองนะ เป็นสัญญาณของเนื้อคู่ที่จะได้พบเจอกันกรีดยาวๆเลยนะคะ ดีงามมาก แล้วก็จะได้รับคำตอบอะไรที่แฮปปี้สดใสมากๆเลยนะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตนะคะ การเรียนหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักนะ ก็จะได้รับคำตอบที่แฮปปี้มากๆ แต่ผู้อ่านเห็นจะเป็นพลังของการเงิน แล้วก็พลังของความรักจะค่อนข้างมาเด่นนะ ว้าวมากนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์บางคนนะคะ ถ้าเกิดมีคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณ เหมือนกับว่าคุณก็จะต้องมีการเลือกแล้วล่ะว่าใครคือคนคนนั้นนะคะ เพราะว่าสัญญาณคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะ มีสัญญาณออกมา2สัญญาณย่อยนะคะ คืออาจจะเป็นคนเก่าที่ return กลับเข้ามา คนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ return กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาคบอยู่ในความสัมพันธ์ กับอีกสัญญาณหนึ่งก็คือเป็นสัญญาณของคนรักใหม่ที่อาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกัน หรือว่าลักษณะการพูดคุยของคุณสองคนน่ะจะเหมือน puppy love นะคะ แบบกุ๊กกิ๊กหวานแหววอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นพลังที่ขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์นะคะ ว่าคุณจะดึงดูดพลังไหนเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ทิศทางที่คุณเลือกนะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก นั่นคือมีสัญญาณการแต่งงานนะคะ มีสัญญาณคำตอบที่แฮปปี้มากๆในชีวิตเลยนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนมีนาคมนะ สัญญาณออกมาบอกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ เพราะว่าความรักที่ดีเยี่ยมของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว สิ่งนี้จะมาตามจังหวะเวลาของมันนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับพลังงานบุญนั่นเอง ว้าวมากนะคะ พลังงานบุญจะหนุนนำให้ความรักของคุณเข้ามาตามจังหวะเวลานะ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ มีความพยายามอยู่เสมอนะ ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณแสดงออกถึงความรักนะคะ เพราะว่าความรักช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะมีการ flirt นะคะ มีการพูดคุยนะคะ จีบกันหวานแหววเนาะ หรือว่าส่งพลังบวกพลังความรักความกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็จะทำให้เกิดมีความรู้สึกที่หวานโรแมนติกมากๆนะคะ ถ้าเกิดชาวราศีสิงห์คนไหนยังโสดอยู่นะคะ การที่คุณได้แสดงออกถึงความรักกันเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณดึงดูดความหวาน ความรักที่กุ๊กกิ๊กหวานแหววเข้ามานะสำหรับคนโสดด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความพยายามอยู่เสมอ ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะว่าคุ้มค่าที่จะรอคอยนะ ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์หรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าคุณจะมีการเจริญเติบโตในเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของชีวิตดีมากๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณ growth ก็คือความรักครั้งนี้ก็จะทำให้คุณโตขึ้น เหมือนมีมุมมอง มีแนวคิดในเชิงบวกในเรื่องราวของความรักที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จักระยังออกมาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีพลังของการดูแลด้วยนะคะ ดูแล take care นะ ชาวราศีสิงห์คนไหนนะคะ ที่มีการดูแล take care คนในครอบครัว คนที่คุณรักหรือคนที่คุณแคร์อะไรอย่างเงี้ย การที่คุณดูแล take care นะคะ จะเป็นการสร้างพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ ที่จะส่งผลให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอให้คุณเป็นตัวของตัวคุณเองนะ ยอมรับในตัวตนของเราแล้วก็ของเขานะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณ เขาจะรักในความเป็นตัวคุณมากๆเลยนะ สิ่งที่คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นขอให้คุณยอมรับแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะ ที่สำคัญนะคะ อะไรที่คุณเคยรู้สึกผิดในเรื่องราวของอดีต ประสบการณ์อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้คุณไม่กล้าที่จะ move on ไปข้างหน้า จักระออกมาบอกว่าขอให้คุณเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ในการให้อภัย เรียนรู้ที่จะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอให้มีความกล้าหาญความเชื่อมั่นนะคะ ว่าเรานี่แหละจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นพลังงานบวกของเราจะจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในการที่คุณจะ move on หรือว่าลุยในทุกเรื่องราวอะไรทุกอย่างในชีวิตนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ